สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาว สีม่วง สิรินธรนะคะ เป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์พระราชทานนะคะ อันนี้ได้รับมาจากศูนย์ป้าเพนที่ อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ นะคะ ก็มีหลากหลายพันธุ์ ที่ที่ได้รับพระราชทานมานะคะ นะคะ มีพริก ถั่วฝักยาว น้ำเต้ามะเขือเทศ ฟักแฟงนะคะ มีหลากหลายหลากหลายนะคะ ทีนี้อันนี้ค่ะ จะมารีวิวชื่นใจชื่นใจ คืออันนี้ปลูกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้ปลูกมาสองเดือนเศษและวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองเดือนนิดๆนะคะ อันนี้ฝักแรก ฝักแรกเนี่ยค่ะ ยาวมาก สีม่วงสวยด้วยนะคะ นะคะ เนี่ยเริ่มเริ่มนะคะ ประมาณสองเดือนเศษก็ได้รับประทานแล้วนะคะ แต่ทีนี้ความตั้งใจของตัวเองก็คือเนี่ยค่ะ จะเก็บเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์เผื่อไว้แจกคนอื่นที่อยากได้นะคะ ก็นั่นต่อ นะคะ จะตั้งใจจะตั้งใจตั้งใจอย่างดีที่สุดที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อไว้แจกจ่ายคนอื่นที่อยากได้ต่อนะคะ ลองชิมแล้ว ทีนี้ตัวเองเนี่ยไม่เคยเลย ไม่เคยทานถั่วฝักยาว ส่วนใหญ่เราก็จะทานแต่ถั่วฝักยาวสีเขียวๆนะคะ ก็ ต้องลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็ส่วนใหญ่อาหารที่เป็นสีแดงสีม่วงเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ก็คิดว่าในเรื่องสุขภาพของเราเนี่ยก็จะทำให้ สุขภาพของเราดีขึ้น ทีนี้ตอนนี้เราปลูกตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า จะ ระบาดนะคะ เราก็ได้มาเก็บเกี่ยวนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า ได้ดูแลรักษาเขานะคะ ช่วงหยุดอยู่กับบ้านนะคะ ปลูกผัก นะคะ ช่วงนี้เขาก็รณรงค์ให้ปลูกผัก แต่เราปลูกมาก่อนค่ะ ใช้พื้นที่ว่างๆหลังบ้านปลูก เพราะว่ามีความตั้งใจอยู่แล้วอยาก ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ